สวัสดีครับ ติดตามมาดูผลงานครับ อาจารย์จักรครับ ว้าว เฮ้ย เฮ็ดดีจังบักสังนี่ หัวหน้า เอ้ย นายก็เป็นคือกันตัวนี่ เฮ้ย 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 อาจารย์ เฮ้ย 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 ช้างเผือกนี่หว่า อันนี้ <laughs> เอ้ย ดูลีลาฮะ ดูลีลา เอ้ย เฮ้ย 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 แจ๋ว เอามาดูผลงาน โอ้ สุดจัดปลัดบอกครับพี่น้อง เอา นี่ ส่งเข้าประกวดครับ ทีมงานดั้มซิ่งดินระเบิดฮะ นี่ ก็ถือว่า โอ้ เนี่ย มันเป็นอยู่เด้ นี่หัวหน้านี่ นี่ใครอยากได้โคกหนองนาเด้อ จัดเลยฮะ จัดเลย นี่ อาจารย์จักร โอ้ สุดจัดครับนี่ โอ้ เลข 8 นี่ระดับศิลป์เลยครับนี่ อันนี้ไม่ใช่อนุบาลเขียนนะครับนี่ นี่เลข 8 ครับ เลข 8 เสร็จแล้วครับ ตุ้มหนึ่ง นี่กำลังจัดอีกตุ้มหนึ่งเป็น 8 เฮ้ย เจ้า เดี๋ยวเราไปดูอาจารย์จักรนะฮะ นี่ใครที่ต้องการโคกหนองนานะฮะ โทรมาเลย รับรองไม่ผิดหวังครับ จะเอารูปร่างอะไรบอกมาเลยครับ จะเอาปลาทูหรือว่าจะเอาปลาเค็ม <laughs> รับหมดครับทั่วประเทศไทย นี่ โอ้ แม่มีไข่ปลาอันหนึ่ง บ่เป็นหยังครับ มือมันสั้น แหม มีไข่ปลาอยู่สองอัน แค่นั้นเอง อ๋อ นั้นพานครับ พาน อ๋อ ใครที่ดูคลิปนี้ครับ ว่าอาจารย์จักรเป็นไง เอาหัวหน้า บ๊ายบาย โอเค นี่ ดู <laughs> โอ้ย ลีลาคัก นี่ แจ๋วครับ นี่ขับรถช่วยเถ้าแก่ประหยัดอีกด้วยนะ แอร์ไม่เปิด โอ้ แจ๋ว แจ๋ว โอ้ ดูครับ ดูเหลี่ยม ดูเหลี่ยมครับ ดูเหลี่ยม แหม ปะโถ ปะโถ นี่ นี่ ดูเหลี่ยมครับนี่ เนี่ย เอาใครต้องการแบบนี้ หรือว่าจะเอาเลขอะไรบอกมา นี่ทีมงานจัดให้ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อันนี้ใช้เจ้า มักไฟร้อยนะครับนี่ขุด นี่ไม่ลึกไม่อะไรพอดีครับพอดีสวย ลึกมากก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเขาจะทำแบบ ซุ้มนะครับซุ้มนั่ง สังสรรค์กันนะครับ ตรงนี้นี่ใส่น้ำไป ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะฮะนี่เจาะไปก็น้ำเต็ม รับรองนะครับไม่พังไม่นี่แน่นอนเพราะเราขุด นะครับองศา slope ได้นะครับองศา slope ได้ นี่นะครับดูองศาของเขา นะครับนี่แนะนำเลยนะครับ ใครอยากได้นะฮะโทรมานะครับ082ครับ869 6263ครับ รับขุดทั่วราชอาณาจักร นี่โดยอาจารย์จักรนะครับผู้ชำนาญการ นะครับ นี่ก็ถือว่า นี่เข้ามือเข้าทางแล้วหลังจากที่ล้างลาไป ล้างลาวงการฮะ20 กว่าปีไปขับรถพ่วง อันนี้ก็มา รื้อฟื้นครับรื้อฟื้น นี่แจ๋วครับ คัดสรรคัดเกลา โอ้แจ๋วเลยครับนี่เจ้าของมานี่ มีรางวัลไหมเนาะนี่เจ้าของนี่ เจ้าของมาตอนเช้านะครับยังไม่มานี่ไปนอนก่อน เดี๋ยวคอยดูว่ามานี่ ทำสวยนะเนี่ยจะโกรธไหมเนาะนี่ จัดไปวัยรุ่น อันนี้เราอยู่ที่บ้านบาทนะครับนี่อยู่ กลางหมู่บ้านเลยฮะ นี่ขุดติดบ้านผู้ใหญ่เลย นี่ มักไฟร้อยครับตัวนี้ นี่ให้ดูการทำงานนะฮะ นี่ว่าเขาเริ่มจากตรงไหนนะครับ ก่อนแรกนะครับต้องตั้งตัวนะครับอยู่ จุดศูนย์กลางนะครับเอาจุดศูนย์กลางก่อน แล้วเราก็ ยื่นนะครับ ยื่นแล้วก็ตีวงนะครับตีวงวาดก่อนวาด ให้มันได้องศา นะครับแล้วเราก็ค่อย ขุดไปชั้นหนึ่งก็ประมาณเมตรหนึ่งก่อนครับ1 เมตร เอาพื้นให้มันเรียบนะครับให้มันเสมอกันนะครับ นี่มันจะประมาณนี้นะครับนี่ มันจะออกมาแนวนี้เลย แล้วก็ตัดนะครับตัดขอบเราจะยื่นไปประมาณเมตรหนึ่งเหมือนกันครับหรือว่า80ประมาณ80นะครับ80ไม่ถึงเมตร นี่ อันนี้เราก็จะเอา พื้นบนออกแล้วก็จะลดตัวนะครับ ให้รถดำ ลงมา เอาอีกชั้นหนึ่ง เราใช้รถดำวิ่งอยู่3 คัน นี่เนี่ยดูครับดูสูตรนะครับสูตรนี่ สวยงามครับ นี่แจ๋วครับ อันนี้เครื่องไม่ได้ร้อนนะครับ แต่ว่า อาจารย์จักรเขาชอบ นะครับ รักษารถนะครับ ดูครับ เขาจะเปิด ให้อากาศมันถ่ายเทนะฮะแต่ว่าความร้อนก็คือปกติครับทำงานปกติ แต่ว่าอาจารย์เขาดูแลรักษารถได้ดีมาก นี่อัดจาระบีนะครับ จาระบีนี่อัดเสร็จก็ต้องเอาทิชชู่นะครับ เช็ด นะครับ นี่ไม่มีเปื้อน ดูครับสะอาดสะอ้านนะครับ สายไม่มีเยอะไม่มีแตกนะครับ ปีนี้อาจารย์จักรมาก็บิ้วใหม่หมดเลย ดูแลรักษารถได้ดีอยู่นะครับ นี่ อัจจารบีนะครับ ทุกวัน ดูแลรถดี มาแต่เช้านะครับ นอนบ่อได้ นี่แหละคือมืออาชีพนะครับ ส่วนอีกทีมของเรานั้นก็อยู่นะครับ อยู่ วิ่งอยู่นะครับ ให้เสียคริสเขา บริหารดูทางโน้นครับ ส่วนผมก็ เนี่ยมาดูทางนี้ เดี๋ยว ก็เริ่มที่จะได้รูปได้ร่างแล้วครับ แล้วก็ตักใส่รถเลยครับ นี่ เนี่ยวิ่งถอยเสียบถอยเสียบเลยครับ นี่ปักบ่อของแท้ ฝากติดตามด้วยนะครับ อาจารย์จักรนะครับ เอาสวัสดีครับผม